ครับ สวัสดีครับ สำหรับคณิตศาสตร์ม .สี่ นะครับ วันนี้ครูจะมาสอนเรื่อง factorial นะครับ บางคนอาจจะไม่คุ้นชินเนาะคำว่า factorial คืออะไร เรามาดูกันนะครับ ก่อนอื่นเลยเรามารู้จักความหมายนะครับ ความหมายของ factorial ก่อนนะครับ factorial เนี่ยเขาบอกว่าเขานิยามว่า n เป็นจำนวนเต็มบวกนะครับ ถ้า factorial n เนี่ยก็คือผลคูณของจำนวนเต็มบวกตั้งแต่ หนึ่ง ถึง n นะครับ เราจะเรียกว่า n factorial นะครับ ครูจะเรียกสั้นๆว่า n fact ละกันนะครับ n fact เนาะนะครับ หลายคนมองภาพ n แล้วอาจจะมึนๆงงๆ เดี๋ยวครูมายกตัวอย่างให้ดูนะครับ อ่ะอย่างเช่นนะครับ อันนี้เราก็จะเรียกว่า ห้า fact เนาะ สี่ fact สาม fact สอง fact หนึ่ง fact แล้วก็ ศูนย์ fact นะครับ ห้า fact หมายความว่ายังไง หมายความว่ามันคือผลคูณตั้งแต่ หนึ่ง ถึง ห้า นะครับ จะพูดอีกทางหนึ่งก็คือมันจะลบ หนึ่ง นะครับ ลบ หนึ่ง ทีละค่านะครับ อย่างเช่นจาก ห้า ลบ หนึ่ง ก็เหลือ สี่ ใช่ไหมครับ จาก สี่ ลบ หนึ่ง เหลือ สาม จาก สาม ลบ หนึ่ง เหลือ สอง จาก สอง ลบ หนึ่ง เหลือ หนึ่ง อย่างเงี้ยเนาะนะครับ ก็คือเอาเลข หนึ่ง ถึงเลข ห้า เนี่ยมาคูณกันหมดเลยนะครับ อ่ะสี่ fact บ้าง สี่ fact ก็คือเอาเลข หนึ่ง ถึงเลข สี่ เนี่ยคูณกันนะครับ สาม fact ก็คือเอาเลข หนึ่ง ถึงเลข สาม คูณกันนะครับ สอง fact ก็คือเลข หนึ่ง ถึงเลข สอง นะครับ ทีนี้ หนึ่ง fact มันจะมีเลขอะไรบ้างล่ะ มันก็มีแค่เลข หนึ่ง เลขเดียวใช่ไหม เลข หนึ่ง ถึง หนึ่ง ก็คือเลข หนึ่ง นะครับ นั้น หนึ่ง fact นะครับ จะเท่ากับ หนึ่ง เนาะ และทีเนี้ย อ้าว แล้วถ้า ศูนย์ fact ล่ะนะครับ ศูนย์ fact เขานิยามเลยนะครับ ว่าให้ ศูนย์ fact เนี่ยเท่ากับ หนึ่ง นะครับ อ่า เรากำหนดเลย เรานิยามเลยให้ ศูนย์ fact เท่ากับ หนึ่ง เนาะ แสดงว่า สอง ค่านี้เท่ากันนะครับ ศูนย์ fact เท่ากับ หนึ่ง fact เพราะว่ามันเท่ากับ หนึ่ง เหมือนกันนะครับ อ่า เรากลับมาดูว่า สอง fact สอง fact สองคูณหนึ่ง ก็คือ สอง นะครับ สาม fact ก็คือ สามคูณสองคูณหนึ่ง สาม สอง ได้ หก หก หนึ่ง หก นะครับ ต่อไป สี่ fact นะ อ่ะ มองง่ายๆ เมื่อกี้เราคูณฝั่งนี้ไปแล้วใช่ไหมครับ มองง่ายๆ ตรงนี้เราคูณกันได้เท่าไหร่ครับเมื่อกี้ ได้ หก ใช่ไหมครับ นั่นหมายความว่า ได้ หก เนาะ นั่นหมายความว่าให้เรียนเอา สี่ ไปคูณ หก ได้เลย สี่ หก ยี่สิบสี่ นะครับ ต่อไปห้าแฟกตรงนี้คุ้นๆว่ามันได้ ยี่สิบสี่ แล้วใช่ไหมแล้วก็ห้าคูณยี่สิบสี่นะครับ ได้หนึ่งร้อยยี่สิบเนาะ ทีนี้ในเรื่องนี้ถ้านักเรียนจำนะครับค่าพวกนี้ได้ มันจะทำให้นักเรียนทำโจทย์ได้ไวขึ้นนะครับ นักเรียนลองกดหยุดก่อนนะครับ กดคลิปหยุดก่อนแล้วนักเรียนลองกลับไปท่องซิ วิธีการท่องก็คือท่องศูนย์แฟกเท่ากับหนึ่ง หนึ่งแฟกเท่ากับหนึ่ง สองแฟกเท่ากับสอง สามแฟกเท่ากับหก สี่แฟกเท่ากับยี่สิบสี่ ห้าแฟกเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบ เนาะลองลองกดหยุดแล้วลองอ่า ท่องดูนะครับ ถ้านักเรียนท่องได้จำได้ มันจะทำโจทย์ได้ไวขึ้นนะครับ โอเค ดูตัวอย่างต่อไปนะครับ เขาบอกว่าจงหาค่าของแปดแฟกส่วนด้วยห้าแฟกนะครับแปดแฟกก็คืออะไรก็คือหนึ่ง คูณกันไปจะถึงแปดใช่ไหมครับหนึ่งถึงแปดเนี่ยคูณกันหมดเลยนะครับห้าแฟกก็คือหนึ่งถึงห้าคูณกันหมดเลยใช่ไหมครับ แต่ทีนี้ด้วยความที่ว่ามันเป็นเศษส่วนนักเรียนเราสามารถตัดทอนได้ใช่ไหมครับ เราลองตัดทอนดูนะครับ หนึ่งตัดหนึ่ง สองตัดสอง สามตัดสาม สี่ตัดสี่ได้ใช่ไหมห้าตัดห้าได้ใช่ไหมครับ อ่าทีนี้สิ่งที่เหลือนะครับมันก็จะเหลืออะไรเอ่ย เหลือแปดเหลือเจ็ดแล้วก็เหลือหกใช่ไหมครับ ทีนี้แปดคูณเจ็ดคูณหกได้อะไรครับได้สามร้อยสามสิบหกนักเรียนก็จะได้คำตอบ เนาะ นะครับ หรือหรือนะครับอีกวิธีหนึ่งนะครับ นักเรียนบอกว่าครูถ้าเขียนอย่างเงี้ย มันใช้เวลาเยอะเนาะ นะครับ เราสามารถประหยัดเวลาด้วยการเขียนอีกแบบหนึ่งได้นะครับแปดแฟกเนี่ยมันคือหนึ่งคูณกันจนถึงแปดใช่ไหมครับ แต่แต่นะครับ ครูจะเขียนตรงนี้เป็น ห้าแฟกแทน นะครับเขียนเป็นห้าแฟกแทน นั่นหมายความว่ามันก็จะกลายเป็น แปดคูณเจ็ดคูณหกคูณด้วยห้าแฟกนะครับ แปดคูณเจ็ดคูณหกคูณด้วยห้าแฟก ความหมายเดียวกันตรงกันเลยมีค่าเท่ากันเลยนะครับ ข้างล่างอ้าวครูก็ไม่กระจายละครูก็เขียนห้าแฟกได้เลยนะครับ อ้าวทีนี้เรียนจะสังเกตเห็นห้าแฟกกับห้าแฟกใช่ไหมครับ นักเรียนสามารถตัดทอนได้เลยเลยนะครับ ดังนั้นคำตอบก็คือ แปดคูณเจ็ดคูณหก ก็ได้เท่ากับ สามร้อยสามสิบหก เท่ากันนะครับ นั้นนักเรียนจะเลือกวิธีแรกหรือวิธีสองก็ได้นะครับ แต่เพื่อการประหยัดเวลาส่วนใหญ่เขาจะนิยมเขียนวิธีที่สองเนาะนะครับ อ่า มาดูตัวอย่างที่สองนะครับ ตัวอย่างที่สอง สังเกตว่ามันมีตัว ตัวละครเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวเนาะนะครับ แต่วิธีการเหมือนเดิมเลยนะครับนักเรียน วิธีการเนี่ยนะครับ เราอะพยายามจะตัดทอนใช่ไหมครับ แล้วก็พยายามมองบนกับล่าง ทีนี้วิธีการมองนะครับ ให้เรียนมองตัวที่มากนะครับ มองตัวที่มาก มากตรงนี้ก็คือแปดแฟกใช่ไหมครับ เราจะแปลงร่างแปดแฟกครับอืมทีนี้แปลงร่างเราก็แปลงไปเป็น แปดคูณเจ็ดคูณหกอ้าวเรามาจ้าเอหกแฟกตรงนี้ใช่ไหมครับ เราก็เลยหยุดเขียนแค่ตรงนี้ครับ เพราะว่าเราเห็นหกแฟกตรงนี้เดี๋ยวนักเรียนสามารถตัดทอนนะครับหกแฟกตรงนี้ได้เลยใช่ไหมครับ ดังนั้นด้านบนด้านบนตัวเศษเนี่ยก็จะเหลือสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่งอ้ออันนี้คือการกระจายสี่แฟกนะนะครับ ด้านล่างก็จะเหลือแปดคูณเจ็ดนะครับ ทีนี้มันเป็นเศษส่วนเนาะนักเรียนก็ดูว่าเอ๊ะบนกับล่างอันไหนตัดทอนกันได้บ้างนะครับ เรามองเห็นสี่กับแปดใช่ไหมสี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปดใช่ไหมครับ มองซิด้านบนด้านล่าง สังเกตเห็นสองนะครับนักเรียนสามารถ สอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สองเนาะนะครับนี่สังเกตด้านบนเหลือเลขสามด้านล่างเหลือเลขเจ็ดแสดงว่าตอบสามส่วนเจ็ดนั่นเองนะครับ เทคนิคง่ายๆก็คือแปลงร่างตัวที่มากเนาะเพื่อที่ให้ไปเจออีกตัวหนึ่งเพื่อให้มันตัดทอนกันได้นะครับ เมื่อกี้เมื่อกี้เราก็แปลงร่างเลขที่มากก็คือแปลงร่างเลขแปดเนาะถอยไปให้มันมาเจอตัวข้างล่างมันสามารถตัดทอนกันได้นะครับอ่าต่อไปไปดูตัวอย่างที่สามเมื่อกี้เป็นเศษส่วนตอนนี้เป็นลบนะครับนักเรียนอ่ามาดูซิหกแฟกลบห้าแฟกอ่าจริงๆเมื่อกี้ถ้าครูบอกว่านักเรียนลองกลับไปท่องใช่ไหมห้าแฟกเท่ากับเท่าไหร่นะ เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ใช่ไหมครับ ทีนี้หกแฟก หกแฟกมันคือหก คูณกับห้าแฟกใช่ไหมครับ ใช่ไหมมันคือหกคูณห้าคูณสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่งแบบนี้ใช่ไหมครับ อ่าหรือเราจะรวบตรงนี้เขียนเป็นห้าแฟกก็ได้เนาะดังนั้นห้าแฟกเท่ากับเท่าไหร่นะ เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ อ่าแสดงว่าหกแฟกก็คือเอาหกไปคูณกับหนึ่งร้อยยี่สิบก็คือ เจ็ดร้อยยี่สิบนั่นเองอ่านักเรียนก็เอาเจ็ดร้อยยี่สิบลบ หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับยี่สิบลบยี่สิบหมดไปเจ็ดลบหนึ่งเหลือหกตอบหกร้อยอ่านักเรียนก็จะได้คำตอบเลยใช่ไหมครับ แต่ทีเนี้ย ครูนะครับจะสอนวิธี ทำนะครับว่าเราจะมาเขียนกันยังไงนะครับเราก็จะกระจายหกแฟกนักเรียนออกเป็นหกคูณห้าแฟกนะครับทีนี้นักเรียนสังเกตเห็น อ้าวมันมีห้าแฟกกับห้าแฟกนี่ใช่ไหมครับ อ่าครูก็จะดึงตัวร่วมออกมาเนาะ ห้าแฟกก็เลยจะอยู่ข้างนอกนะครับ ทีนี้ ดึงห้าแฟกตัวนี้ออกไปแล้วก็เหลือเลขอะไรครับ เลขหก นะครับ ตรงนี้เครื่องหมายลบก็มาใส่เครื่องหมายลบนะครับตรงนี้ห้าแฟกดึงออกไปแล้วก็เหลือหนึ่ง นะครับ ห้า หกลบหนึ่งก็เหลือห้าเนาะห้าคูณห้าแฟกห้าแฟกก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบใช่ไหมนักเรียนห้าคูณหนึ่งร้อยยี่สิบก็คือหกร้อยนั่นเองนะครับ อ่าต่อไป นะครับก็ควรระวังนะครับ มันไม่เท่ากันนะนักเรียนสังเกตว่าตรงนี้วงเล็บเสร็จแล้วค่อยแฟกใช่ไหมครับแต่ตรงนี้แฟกเลยมันไม่เท่ากันนะครับนักเรียน ต้องระวังเนาะ ทีนี้มาดูนะครับแบบฝึกหัดเนาะ เขาบอกว่าจงหาค่าของอ่าเจ็ดแฟกก็คืออะไรครับหนึ่งคูณกันถึงเลขเจ็ดใช่ไหมนะครับ อ่านักเรียนก็นั่งคูณเลยได้เท่าไหร่แต่หลายคนบอกว่าครูเมื่อกี้ครูบอกหนูไม่ใช่เหรอว่าหกแฟกคือ เจ็ดร้อยยี่สิบใช่ไหมครับดังนั้นก็ง่ายมากเลยก็เอาเลขเจ็ด ไปคูณเจ็ดร้อยยี่สิบนักเรียนก็จะได้เจ็ดแฟกตรงนี้นะครับ ต่อไปตัวอย่างที่สองนะครับ สามแฟกเรียนก็กระจายเลยหกแฟกเรียนก็กระจายเลยเนาะ หกแฟกก็คือเจ็ดร้อยยี่สิบ สามแฟกก็คือหกนะครับให้เรียนเอาหกคูณเจ็ดร้อยยี่สิบได้เท่าไหร่ก็เขียนตอบเลยนะครับ ต่อไปข้อที่สามอ้าวนักเรียนสังเกตนะ แฟกอยู่ข้างนอกนะครับ และนักเรียนต้องลบในวงเล็บให้เรียบร้อยก่อนนะครับสี่ลบสองได้สอง แปดลบสี่ได้สี่เนาะนะครับอ้าวหน้าตาเหมือนแบบนี้แล้วแสดงว่านักเรียนก็ทำเหมือนเดิมนะครับนักเรียนก็เท่ากับลงมาข้างล่างนักเรียนก็สองแฟกได้เท่าไหร่ได้สองนักเรียนก็เขียนสอง สี่แฟกได้เท่าไหร่ครับได้ยี่สิบสี่นักเรียนก็เขียนยี่สิบสี่ลงไปก็สองคูณยี่สิบสี่ได้เท่าไหร่ ก็ตอบนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับเออเมื่อกี้ครูลืมบอกนะครับนักเรียน หนึ่งแฟกสองแฟกสามแฟกเขียนติดกันแบบนี้คือคูณกันอยู่นะครับหมายความว่าหนึ่งแฟกคูณสองแฟกคูณสามแฟกอยู่เนาะนะครับ นี่ไงเพิ่งพูดไป หรือนักเรียนจะเขียนห้าแฟก สี่แฟกแบบนี้ก็ความหมายเดียวกันนะครับ นี่นักเรียนก็เขียนไปเลยห้าแฟกก็คือเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ สี่แฟกก็คือยี่สิบสี่นะครับก็คูณกันได้เท่าไหร่ก็เขียนลงไป ต่อไปว้าวมีเศษส่วน ครูบอกว่าให้นักเรียนแปลงร่างตัวที่มากนะครับสังเกตสามกับหกใครมาก หกมากกว่าใช่ไหมนักเรียนต้องแปลงร่างเลขหกนะครับ แปลงอ่าก็เป็นหกคูณห้าคูณสี่คูณสามเราจะหยุดที่สามแฟกนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราเห็นสามแฟกด้านบนนะครับนักเรียนสามารถตัดทอนกันได้เลยนะครับ นักเรียนต้องระวังนะครับเวลานักเรียน ใส่กระจายแปลงร่างหกเนี่ยแฟกเราจะใส่ตัวสุดท้ายนะครับนักเรียน ใส่เฉพาะตัวสุดท้ายเท่านั้นตรงนี้คือแปลงร่าง ไปเป็นหกคูณห้าคูณสี่ไม่มีแฟกนะครับ แฟกจะอยู่ตัวสุดท้ายทีนี้สังเกตเห็นสามแฟกสามแฟกตัดกันได้ใช่ไหมครับนั้นด้านบนเหลือเลขอะไรเหลือเลขหนึ่งด้านล่างเหลือเลขอะไรเอ่ยหกคูณห้าคูณสี่ คูณกันเท่าไหร่นักเรียนก็เขียนตอบลงไปเลยนะครับ ข้อที่เจ็ดเนี่ยแปลงร่างใครแปลงร่างสิบเอ็ดหรือแปด แปลงร่างสิบเอ็ดเนาะก็จะกลายเป็นสิบเอ็ด คูณสิบคูณเก้าคูณแปดอ้าวแปดเจอข้างล่างใส่แปดแฟกลงไปเลย นะครับ นักเรียนก็ทำต่อน่าจะทำได้เนาะ นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันมีห้ามีสามมีสี่ใครมาก เลขห้ามากแปลงร่างเลขห้านะครับ ก็กลายเป็นห้าคูณสี่แฟกที่ครูหยุดที่สี่แฟกเพราะว่าด้านล่างตรงนี้มันเป็นสี่แฟกมันสามารถตัดทอนกันได้ครูก็เลยหยุดที่ตรงนี้นะครับ เรียนก็แสดงวิธีทำต่อลงมานะข้างล่างนะคะ ต่อไปข้อที่เก้านะครับเรียน เป็นเครื่องหมายบวกนะฮะ นักเรียนต้องใจเย็นๆนะเครื่องหมายบวก สี่กับสาม สี่มากกว่าจะแปลงร่างเลขสี่นะครับ กลายเป็นสี่คูณสามแฟก อ้าวสามแฟก เหมือนกันเลยดึงตัวร่วมเนาะนะครับ ตัวหน้าดึงสามแฟกออกเหลือเลขสี่นะครับ ตัวหลังดึงสามแฟกออกไปก็เหลือเลขหนึ่งนะครับตรงนี้เครื่องหมายบวกเนาะนะครับกลายเป็นสี่บวกหนึ่งกลายเป็นห้า ห้าคูณสามแฟกได้เท่าไหร่นักเรียนก็ตอบเนาะนะครับ อ่าทีนี้เมื่อกี้นะครับเราเขียนนะครับ รูปแบบของ อ่า factorial ไปเป็นตัวเลขใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้เราทำกลับกันเราจะเอาตัวเลขเขียนไปอยู่ในรูปของ factorial นะครับอ่ามาดูตัวอย่างที่หนึ่งเขาบอกว่าจงเขียนผลคูณต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปของ factorial นะครับ อันนี้มองออกไหมเอ่ยหนึ่งคูณกันไปจนถึงเลขสิบสอง คูณคูณไหมมันคือ สิบสองแฟกนั่นเองนะครับ ต่อไปโจทย์ข้อที่สองนะครับ จริงๆมันคือเก้าคูณแปดคูณเจ็ดคูณหก เอ๊ะถ้ามันจะเป็นเก้าแฟกมันต้องมีอะไรนะ มันต้องมีห้าคูณสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่งใช่ไหมครับ นั่นหมายความว่านั่นหมายความว่าอะไรหายไปก็คือห้าแฟกนั่นเองนะครับห้าแฟกมันหายไปใช่ไหมครับนักเรียน นักเรียนก็เติมห้าแฟกเข้าไปแบบนี้เลยเนาะนะครับ ทีนี้ เติมห้าแฟกเข้าไปเนี่ย เมื่อกี้ครูบอกแล้วใช่ไหมครับว่า อ่าถ้าอย่างเงี้ยมันคือเก้าแฟก แต่สิ่งที่หายไปมันคือห้าคูณสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่ง สิ่งนี้คือห้าแฟกมันหายไปใช่ไหมครับเราก็เพิ่มสิ่งที่มันหายไปแล้วก็ส่วนด้วยห้าแฟกแบบนี้เนาะนะครับ ทีนี้อ้าวมันผสานกันเป็นเก้าแฟกแล้วใช่ไหมครับก็กลายเป็นเก้าแฟกส่วนห้าแฟกนะครับ ต่อไปข้อที่สามนะครับมี n ก็ n ลบหนึ่ง n ลบสอง n ลบสาม ต่อไปก็กลายเป็น n ลบสี่ใช่ไหม n ลบสี่ n ลบห้าไปเรื่อยๆนะครับดังนั้นที่หายไปก็คือ n ลบสี่แฟกนั่นเองถ้าหายไปให้เรียนเขียนด้านบนและด้านล่างแบบนี้เนาะนะครับ ทีนี้ด้านบนก็สามารถรวบเขียนเป็น n fac ได้เลยนะครับ ก็แค่นี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่าข้อที่สี่นะครับข้อที่สี่ ข้อที่สี่สังเกตว่าเขาแกล้งเรานิดนึงเนาะนะครับ เขาเอาตัวน้อยเขียนไปหาตัวมากนะครับ เพราะว่า factorial เราจะนิยมเอาตัวมากเขียนไปหาตัวน้อยใช่ไหมนะครับ นั้นเราก็จะเริ่มที่ n บวก r n บวก r ลบหนึ่ง n บวก r ลบสองไปเรื่อยๆนะครับ ลบไปเรื่อยๆ มันจะไปถึง n บวกสอง n บวกหนึ่ง แล้วก็ n นะครับ ดังนั้นตัวที่หายไปก็จะเป็น n ลบหนึ่ง fac ใช่ไหมมันจะเป็น n ลบหนึ่ง n ลบสอง n ลบสาม ไปเรื่อยๆนะครับ นั้นครูก็ใส่เลยบนล่างแบบนี้นะครับ ดังนั้นด้านบนก็คือ n บวก r fac ข้างล่างก็คือ n ลบหนึ่ง fac นั่นเอง ต่อไปตัวอย่างที่สองนะครับ เขาบอกว่าจงเขียนให้อยู่ในรูปของ อ้าว อันนี้บอกว่าไม่มี factorial นะครับ อ่า เขาไม่ต้องการให้มันมี factorial นั้นเราต้องกระจายตัวนี้ออกมานะครับ n บวกสองก็คือ n บวกสอง fac ก็คือ n บวกสอง n บวกหนึ่ง n n ลบหนึ่ง ไปเรื่อยๆ แต่ที่เขาหยุดที่ n ลบหนึ่ง เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามาเจอตัวข้างล่างตรงนี้ใช่ไหมครับ n บวกสองกับ n ลบหนึ่งอ่ะ n บวกสองมากกว่านะครับ เราเลยแปลงร่างตัวที่มากนะครับ แปลงร่างเพื่อให้มันเจอกันกับด้านล่างนะครับ เราจะได้ตัดทอนได้เนาะ ดังนั้นมันก็จะเหลือ n บวกสองคูณ n บวกหนึ่งคูณ n นะครับ ต่อไปไปดูข้อที่สองนะครับ ข้อที่สองโจทย์เนี่ยนะครับ นักเรียนตรงนี้ไม่มีแฟกใช่ไหมนักเรียนเติมแฟกให้ครูด้วยนะครับอ่ามันคือ n ลบหนึ่งแฟกคูณ n บวกสองแฟกส่วนด้วย n ลบสองแฟกคูณด้วย n บวกหนึ่งแฟกนะครับอ่าทีนี้มาดูสีเขียวก่อนเนาะนักเรียนสังเกตนะครับว่า n ลบหนึ่งกับ n ลบสองใครมากกว่ากัน n ลบหนึ่งมากกว่านะครับ ดังนั้นเราจะถอย n ลบหนึ่งนะครับ เรียนสังเกตสีเขียวเนาะครูจะถอย n ลบหนึ่งนะครับ n ลบหนึ่ง n ลบสองอ้าว n ลบสองเจอกันใช่ไหมครับ ก็หยุดเพื่อที่จะตัดทอนนะครับ ต่อไปดูสีชมพูนะครับ สีชมพู n บวกสองกับ n บวกหนึ่งใครมาก n บวกสองมากใช่ไหมครับนั้นครูจะถอย n บวกสองเนาะก็ n บวกสองคูณ n บวกหนึ่งนะครับ อ้าว n บวกหนึ่งเจอกันแบบนี้ ตัดทอนได้เลยนะครับ ดังนั้นก็จะเหลือ n บวก n ลบหนึ่งคูณ n บวกสองนะครับ ประมาณนี้เนาะนะครับ หลายคนบอกว่าครูทำไมมัน <laughs> เริ่มยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ มาดูตัวอย่างที่สามนะครับจงหาค่า n นะครับจากสมการต่อไปนี้อ้าวสมการมันต้องมีเครื่องหมายเท่ากับ และมันต้องมีตัวแปรใช่ไหมครับ ทีนี้หลายคนว่าครูตายละสมการมา หลายคนช็อกนะครับเจอคำว่าสมการแล้วช็อกสมองปิดลับทุกอย่างนะ ให้นักเรียนหายใจเข้าลึกๆนะครับมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นอ่ะ เดี๋ยวครูจะนะครับ ให้นักเรียนมองแค่ตรงนี้ก่อนเนาะ มองแค่ตรงนี้ก่อนอย่าเพิ่งมองเป็นสมการ มอง n fac ส่วนด้วย n ลบสอง fac ก่อนนะครับ อ่ะ ทีนี้ ได้ให้นักเรียนมองว่า n กับ n ลบสองใครมาก n มากกว่าใช่ไหมเราจะแปลงร่าง n นะครับก็จะกลายเป็น n n ลบหนึ่ง n ลบสองแล้วค่อยแฟกตัวสุดท้ายนะครับนักเรียน อ้าวที่เราหยุดที่ n ลบสองเพราะว่าอะไร เพราะว่าเราเห็นไงว่าข้างล่างมันมี n ลบสองนะครับดังนั้นมันก็จะเหลือ n คูณ n ลบหนึ่งนั่นเองนะครับ ถ้าเรียนมองอย่างนี้มันก็จะง่ายใช่ไหมแต่ข้อนี้เขาบอกว่าอุ้ยครูขอเพิ่มเท่ากับสามร้อยแปดสิบเข้ามานะครับ มันก็ง่ายๆเลยนักเรียนก็เขียนเท่ากับสามร้อยแปดสิบเท่ากับสามร้อยแปดสิบเท่ากับสามร้อยแปดสิบ แบบนี้นะครับ อ่าทีนี้เอาละนะครับเราก็จะทำยังไงจะใช้สมบัติการแจกแจงเนาะ เอา n คูณเข้าไป n คูณ n ได้ n ยกกำลังสองเครื่องหมายลบ n คูณหนึ่งได้ n นะครับดูนะ n คูณ n ได้ n ยกกำลังสองเครื่องหมายลบ n คูณหนึ่งได้ n นะครับ ทีนี้นักเรียนต้องแก้สมการแล้วล่ะนะครับ อ่าสิ่งนี้ เราจะย้ายสามร้อยแปดสิบมาใช่ไหมครับจากเดิมที่เป็นบวกย้ายมาเป็น ลบนะครับย้ายไปหมดแล้วตรงนี้ก็เหลือศูนย์นะครับ เอาละนักเรียนอยากรู้ n ใช่ไหมนักเรียนก็ต้อง แยกตัวประกอบ นะครับ นักเรียนยังจำได้อยู่ใช่ไหมวิธีการแยกตัวประกอบนะครับนักเรียนก็จะแยกตัวประกอบ นักเรียนก็จะได้ ยี่สิบ กับ สิบเก้า เนาะคูณกันได้ สามร้อยแปดสิบ นะครับ ดังนั้นเราจะได้แยกตัวประกอบได้คือ n ลบยี่สิบ คูณ n บวก สิบเก้า นะครับ ทีนี้เราก็หาค่า n เนาะก็จะได้ n เท่ากับ ยี่สิบ หรือ n เท่ากับลบสิบเก้า แต่ทีเนี้ยอย่างที่ครูบอกว่าจากนิยามเรานิยามอยู่แล้วว่า เรื่อง factorial อ่ะ n อ่ะจะต้องเป็นบวกนะครับ ดังนั้น เราจะตอบแค่ n เท่ากับ ยี่สิบ คำตอบเดียวนะครับ ทีนี้ใคร ใครบอกว่าครูถ้าหนูมองออกตั้งแต่แรกอะ เนาะมองออกตั้งแต่แรกว่าเอ๊ะเลขอะไรที่คูณกันแล้วได้สามร้อยแปดสิบอ่ะอ่าถ้านักเรียนสามารถมองว่าเลขที่ตัวติดกันใช่ไหม มันคือ n กับ n ลบหนึ่งนะครับ ถ้าตรงนี้เป็นห้าข้างหลังต้องเป็นห้าลบหนึ่งก็คือสี่ใช่ไหม ต้องเป็นเลขที่ติดกันนะครับ ถ้าเป็น n เป็นแปดข้างหลังต้องเป็นแปดลบหนึ่งเหลือเจ็ดเนาะนะครับดังนั้นมันจะเป็นเลขสองตัวที่ติดกันทีนี้หลายคนถ้าใครมองออกนะครับสามารถรู้ว่ายี่สิบคูณเก้าเนี่ยได้สามร้อย แปดสิบนักเรียนก็ สามารถตอบ n ได้เลยนะครับว่า n คือยี่สิบใช่ไหม n คือยี่สิบตรงนี้ก็กลายเป็นยี่สิบลบหนึ่งก็คือสิบเก้านั่นเองนะครับ ไม่ว่านักเรียนจะทำวิธีไหนก็ได้ n เท่ากับยี่สิบเหมือนกันนะครับ ถ้านักเรียนมองออกมันก็จะอยู่ที่บรรทัดนี้ได้เลยนะครับ ต่อไปข้อที่สองนะครับข้อที่สอง อย่างที่บอกครูก็จะมองแค่ตรงนี้ก่อนนะนักเรียน ครูก็จะมอง n fac ส่วนด้วย n ลบสาม fac นะครับ n กับ n ลบสามใครมาก n มากกว่าใช่ไหมครูก็จะแปลงร่าง n นะครับก็กลายเป็น n คูณ n ลบหนึ่งคูณ n ลบสองมันยังไม่เจอก็ไปเรื่อยๆนะ คูณ n ลบสามอ่าเมื่อมันเจอแล้วก็ค่อยแฟกนะครับ อืม อ้าวมาเจอกันแบบนี้ตัดทอนได้ตัดเลยนะครับดังนั้นมันก็จะเหลือ n n ลบหนึ่ง n ลบสองใช่ไหมครับอ่าทีนี้นักเรียนก็ค่อยมามองให้มันเป็นสมการก็คือเท่ากับ เจ็ดร้อยยี่สิบนะครับเราก็แค่เติมเท่ากับเจ็ดร้อยยี่สิบลงไป อืม ทีนี้นักเรียนก็มองออกแล้วใช่ไหม มันคือตัวติดกันสามตัวนักเรียน นั้นถ้านักเรียนมองออกเรียนไม่ต้องมานั่งแก้สมการก็ได้นะนะครับ ถ้านักเรียนมองออกว่ามันคือ สิบคูณเก้าคูณแปดนะครับ นักเรียนก็จะรู้ได้เลยว่า n มันเท่ากับ สิบ นั่นเองนะครับ นักเรียนก็จะได้ n เท่ากับ สิบ คือคำตอบนะครับ ต่อไปข้อที่สาม เหมือนเดิมเราจะมองแค่ตรงนี้ก่อนเนาะ นักเรียนจะต้องมองให้ออกนะครับว่าจะแปลงร่างใคร ข้างบน n ลบหนึ่ง ข้างล่าง n ลบสาม ใครมากกว่า n ลบหนึ่ง มากกว่าใช่ไหมครับ ครูก็จะแปลงร่าง n ลบหนึ่ง เนาะ n ลบหนึ่ง n ลบสอง อ่ะยังไม่เจอก็ไปเรื่อยๆครับ n ลบสาม เจอแล้วก็หยุดเนาะ อ่า เจอกันแบบนี้สามารถตัดทอนได้ ดังนั้นก็จะเหลือ n ลบหนึ่ง n ลบสอง นะครับ แล้วก็มาดูว่าเขาให้เท่ากับ ยี่สิบ มา ทีนี้นักเรียนก็ต้องมองแล้วล่ะ เอ๊ะ ตัวติดกันคูณกันได้ ยี่สิบ มันมีใครบ้างล่ะ มันก็มี ห้า กับ สี่ ใช่ไหมครับ อ่า ตรงนี้เป็น ห้า แสดงว่าอะไรลบหนึ่งในห้า ก็คือเลข หก แสดงว่า n เป็น หก ใช่ไหมครับ หกลบหนึ่งได้ ห้า หกลบสองได้ สี่ ใช่ไหมครับ นั้นตอบ n เท่ากับ หก อืม ทีนี้ <laughs> นักเรียนถึงเวลาแล้วที่จะได้ทำแบบฝึกหัดนะครับนักเรียน แบบฝึกหัด ถ้าเรียน อ่า ยังไม่เข้าใจนักเรียนกลับไปดูคลิปอีกรอบหรือเลื่อนไปดูตัวอย่างด้านบนอีกรอบได้นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ครูก็จะ อ่า สอนแค่ factorial ก่อนนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าคลิปต่อไปเราจะมาต่อเรื่องสูตร P กันนะครับ วันนี้การบ้านก็จะถึง ถึงตรงนี้เนาะนะครับ จะถึง แบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหก นะครับนักเรียน โอเค ใครสงสัยตรงไหนแชทมาถามครูได้เลยนะครับ